ครับวันนี้มานำเสนอแป้งที่ บุรีรัมย์นะครับ แป้งดีโดนใจนะครับก็กำลังปั่นอยู่ สวัสดีครับน้องแหลมสวัสดีครับครับผมเป็นไงบ้างครับแป้งทดลองแป้งดีโดนใจ
ก็เหนียวเหนียวอยู่ครับ
เหนียวดีเนาะครับเด้งดีไหม เด้งดีครับผม ตอนนี้ก็เส้นจากแป้งดีโดนใจนะครับ สวัสดีครับพี่ป้านะอาคุณยายคุณแม่สวัสดีครับ เป็นยังไงบ้างเส้นจากแป้งดีโดนใจ
เหนียวโดนใจ
เหนียวโดนใจโอ้โหชื่นใจครับ เดี๋ยว วันหน้าจะเอาปลาร้านัวโดนใจมาฝากอีก
ปลาร้าก็นัวโดนใจ
นัวโดนใจโอเคครับ วันนี้นะครับ ก็อยู่ที่นะครับสวายจีครับ ที่นี่ก็ทำเส้นวันละตันกว่านะครับ
ทางนู้นทำเครื่องอย่างนี้มา
ครับผม